สวัสดีวันเสาร์ค่ะ น้ำสับปะรดโซดาอร่อยอร่อย สับปะรดโซดาอร่อยอร่อย บรรยากาศตลาดนัดนะคะ บรรยากาศตลาดนัดตอนสายๆนะคะ กาแฟแก้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กาแฟอร่อยอร่อยจ้า กาแฟอร่อยอร่อย มีจ้า นะคะ จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กาแฟอร่อยอร่อย บรรยากาศตลาดนัดนะคะ บรรยากาศตลาดนัดตอนสายๆค่ะทุกคน พี่สาวคนสวย
มากินข้าวเหรอ
จ้า ร้านขายไก่นะคะ ขายไก่ พี่เอได้หมูที่ไหนอะพี่เอ
หมูน้องน้องน้อง
โอ้น้องน้อยน้องน้อยขายหมูไม่มานะคะ ติดภารกิจนะคะไม่ได้มา ร้านยาตามา น้องเอาอะไรคะลูก น้องบอกเอาแคนตาลูปปั่นไข่มุกข้างบนนะคะ มาแล้วค่ะแคนตาลูปปั่น ขอบคุณค่ะ หมูก็ใส่ไข่มุกข้างบนนะ ว้าว น่าอร่อยไหมคะ อร่อยอร่อย น่าอร่อยจังเลย น่าอร่อยมาก อร่อยอร่อย ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ